ปลามีกุ้งด้วยนะตาล กุ้งมังกรสีน้ำตาล ปลาข้าวเม่านะครับ ปลาข้าวเม่าน้ำลึก
ปลากระรอก ปลาข้าวเม่า
นี่เด้นะ สีแดงๆ ปลากระรอก
ปลากระรอก
ปั่นมาบ่ โอ้ยเนาะ
น้ำโขง มีคนเขาพาน้องมา
เออ คราวหน้าต้องพามานะเนี่ย
มันกำลังสอบมา
เนาะ เด็กน้อยเนาะ หูหูเลย ปลาอะไรเหมือนปลา
ปลาโฉมงาม อ๋อ สมชื่อนะเนี่ย
ปลาพยาบาล ปลาโฉมงาม
ปลาโฉมงาม
กระรอกตายแดง อ๋อ นี่หน่อยนี่
มันก็มีจังสันนะ มันก็เลยเป็นโฉมงามไง
เออเนาะ เงากันเพิ่นเลย ปลาหมออย่าง มันคงเมื่อย มันอยู่ไกลๆ เนาะ เบิดแล้วมั้ง อ๋อ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ปรับปรุง
ก็น่าตั้งจริงๆ